ครับที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับคือพระเจดีย์นะครับ ของวัดสนวนวารีนะครับ ผมไม่ได้มาหลายปีเมื่อก่อนยังไม่มีนะแสดงว่าเพิ่งสร้างไม่นานนะครับ พระธาตุเจดีย์ศรีศาสนา ประชาสิ ละเวลุไพศาลรัตนสามัคคีนะครับชื่อชื่อมีชื่ออยู่ด้านนี้ นะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในดูกัน ครับชื่อพระธาตุเจดีย์ศรีศาสนา ประชาสิระเวรุไพศาลรัตนสมังคีนะฮะชื่อเต็ม ของพระธาตุองค์นี้ครับ ข้างบนน่าจะเป็นหลังต่อนั่นนะ อหังวันทามิอิทะปฏิทิตาพุทธธาตุโย ตัสสนุ ภาเวนะสทาโสติภวันตุเม จิตรกรรมฝาผนังของวัดสนวนวารีจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สังสินชัย นะ เราจะเห็นมีข้อความอยู่ด้วยมีสังสินชัยข้ามน้ำ นะเขียนเป็นแบบภาษาไทย เอาไว้ สินชัยไปกับ เร็วกับช้างสี่ตัวนะมีช้างอยู่สี่ตัวสินชัย ก็มีข้อความกำกับไว้ด้วย มีเกี่ยวกับ บ่อนพญาธรชมนางนารีเร็วกับสินชัยนะเขาก็มี ข้อความกำกับไปอีกเหมือนกันเขียนด้วยสี ออกทางโทนน้ำเงินน้ำเงินเป็นสีฟ้าสีน้ำเงิน นะบางภาษาเป็นแบบภาษา ไม่รู้เหมือนกันภาษาอะไรนะอย่างเงี้ย นะไม่รู้อ่านอ่านไม่ถูกอะ แต่ถ้าตรงนี้ก็จะมีภาษาไทยกำกับอันนี้อ่านได้ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ภายในพระอุโบสถวัดสนวน วารีนะครับซึ่งเป็นอุโบสถหลังเก่าที่มีภาพจิตรกรรม ฝาผนังเป็นภาพเขียน สีนะครับที่อยู่ด้าน หลังผมที่เห็นเป็นลายที่มีภาพวาดนะครับโดยข้างในก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่เหมือนกันนะครับ ศิลปะก็เป็นศิลปะทางภาคอีสาน นะแบบล้านช้างนี่แหละนะครับ สาธุสาธุสาธุ บริเวณด้านในก็จะเป็นจิตรกรรม ภาพวาดสีนะครับอยู่รอบๆเช่นกันครับ ทางด้านข้าง ด้านประตูทางเข้า มีเรื่องเล่าต่างๆเยอะเลยนะ สาธุสาธุ เป็นพระพุทธรูปลายปูนปั้นนะ